กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมzhevass แล้วก็หยงหยีกับรายการอร่อยง่ายสไตล์หยงหยีนะครับ นี่เห็นโค้กกับเห็นดากไก่นะครับสะโพกไก่ไม่ใช่ดาก <laughs> ผมจะมาทำไก่ต้มโค้กนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีไก่มีโค้กอันนี้ก็เป็นซอสฝาเขียวนะครับ อันนี้ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือนะครับ อืมหม้อ <laughs> ว่าไปโอเค วิธีการทำนั้นก็ น่าจะไม่ยากนะครับ อืม ใส่ไก่ลงไป เอาโค้กมา อืม ซี่ซะ โอเค เทโค้กลงไป โอ้ ควันโค้กไงง้องนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว นิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็ม ซีอิ๊วขาว โอ้ย ฟงฟงฟง แล้วก็ซอสหอยนะครับ เพิ่มความหวาน โค้กเยอะขนาดนี้ไม่หวาน <laughs> ไม่รู้นะครับ ไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยกินด้วย อ้าว ลองไม่ลองไม่รู้ เกลือ พอประมาณ อืม อืม เอาอืม นี่นะครับ ใส่เกลือไปปุ๊บโค้กจะฟู่นะ อ่า ตั้ง เปิด แก๊ส อืม เรียบร้อยนะครับ โอ้ ต้มไว้จนโค้กเรามันงวดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราคอยกลับมาดูกัน โอเคนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ แล้วเราจะตักใส่จานกัน นี่นะครับ ก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเอง แม่ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกัน ถ้างั้น เย่ นะครับ ชิม แม่ ไม่มีการหั่นเลย เราต้องมาหั่นแบบนี้นะครับ ว่าแต่ใครขอเนี่ยไก่ต้มโครกเนี่ย ไม่เคยกินเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ารสชาติมันเป็นยังไง เดี๋ยวขอเปล่าๆก่อน แล้วค่อยจิ้มทีหลัง นี่ มา อืม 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 ไม่เลี่ยนเลยนะครับ น้ำโค้กมันซึมเข้าไปในหนังไก่ มันหวาน อืม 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 เฮ้ย อร่อย อร่อย ใช้ได้ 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 คราวนี้จิ้มสิ เฮ้ยเอ้ยกับแก้มแนวใหม่นะเนี่ย แต่เปลืองโค้ก มันมีไก่ต้มเบียร์ด้วยนะครับ มันอาจจะคล้ายๆกันนี่แหละ รสชาติของเบียร์น่าจะเข้าไปแทนโค้กนะ อืมอืมอืม เฮ้ย เพิ่งเคยกินอร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้ อืม รสชาติมันเป็นแบบนี้นี่เอง ผมเก็บไว้กินกับข้าวดีกว่านะครับ อืม เยี่ยม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก อยากให้ทำเมนูไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ เหมือนไอ้ไก่ต้มโค้กนี่แหละ อร่อยครับ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ บาย เย่ฮ่าฮ่าเฮ้ย อร่อยอร่อยอร่อย